เอาจริงๆนะ ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนตะกละเท่าเธอมาก่อนเลย
เอาน่าเราต้องอยู่เรือนเดียวกันต้องทำตัวให้ชิน
โอ้ยขนลุก เฮ้ยพอพอพอโหจะหมดบ้านแล้วเนี่ยจะอยู่ไม่ถึงปลายเดือน
หมดก็ไปหาใหม่เหลือแค่นี้เอง
ที่มันที่ไหนเนี่ย กลิ่นเหม็นมาก
น้อย วันทอง เธอนี่มันหน้าด้านหน้าทนจริง
จริงด้วย
เฮ้ย มาไงเนี่ย
ก็เดินตามมานะสิ ดูสินางวันทองสุดรักของแก กลายเป็นคนหน้าด้านไปซะละ
เจ็บใจชิบหาย จะฆ่าให้ตายมันก็คงง่ายไป อย่าแกล้งให้สะสมจริง
เอาเลยงั้นแกล้งทั้งคู่ไปเลย
จัดไป
คุณช้างกับพายแก้วอยู่ที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยน่าจะใช่อ่ะ เอาไงดีอ่ะ
เอาไงล่ะแม่
ไป
ไปสิรอเลยล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่รอนะเฮ้ย
ปล่อยให้มันโดนแกล้งจนตายเลยดีกว่า ขำอะไรเนี่ย
ขำแบบชี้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 
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยล้มอีกแล้ว
อ้า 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 เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไปได้ยังวะนะ ทำไมมันคันๆวะ โอ๊ยมด
จะไปไหนก็อีวันทอง
อ้าวอีลาวทองคนที่ชอบแย่งผัวชาวบ้าน
ช่วยบ่ได้ ก็เฮามันงามประลำประเหลือ
แล้วจะมายุ่งอะไรอีกฮะ ก็ยกไผ่แก้วไปให้แล้วนี่
ก็แต่กะแต่เปิ่นคิดถึงหาแต่เจ้า กินบ่ได้นอนบ่หลับ
ก็นะเจอเสน่ห์คนสวยใครๆก็หลงทั้งนั้นแหละ
พูดแบบนี้ งั้นเฮามาตบกันดีกว่า
ก็มาสิเปิดก่อนได้เปรียบ
หยุด ให้เฮาตบบัง
โอ้ อ้า โห
อุ้ย
ตบกันยับเลยว่ะ
เออนั่นดิทำไงดีวะ
ห้ามไหมหรือปล่อย
ห้ามดีกว่า
หยุด ขอฉันตบบ้าง
เฮ้ย หน้าเบี้ยวเลยนะ
เราจะมาขวางทำไมฮะ
ฆ่ามันเลยอ้ายแก้วอีหญิงสามใจมันจะตกเฮา
แน่นอน โอ้ย
โอ้ย
อะไรของพวกเองเนี่ย
พอได้แล้วไม่ได้อยากได้นางวันทองเลย
แก แย่งวันทองไปจากฉัน
จะฆ่าต่างหาก
หน่อยมีราวทองอยู่แล้วจะเอาอะไรอีก
ของของข้าข้าไม่ให้ใครง่ายหรอกเว้ย
เฮ้ยจัดการนี่มาเลย
เฮ้ย เฮ้ยบูจัดการ
2 hours later.
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยมีคนตามล่าฉันมีคนตามล่าฉันเอ็งช่วยข้าด้วยนะมีคนตามล่าข้ามา
นี่มันไอ้ผู้หญิงในวรรณคดีนี่หว่า แต่ใครตามวะ
เออว่ะ
โคตรเพี้ยนเลยเจอแต่อะไรเป็นเพี้ยนช่วงนี้แดดร้อน
เอานะยังไงก็ถ้าไม่เจอตอนนี้เดี๋ยวเขาก็หาข้าเจออยู่ดีนะช่วยข้าหน่อยนะ
โอ้ยหาเรื่องลำบากใจมาอีกแล้ว
ข้าน่าสงสารจะตาย
เออไปบ้านก็ได้
เย้ไปเลย
ร้อนโอ้โห
ไปทางไหน
อากาศร้อนทำให้คน
นำทางไปเลย
เฮ้ย
เอ็งใครไม่จบ
ไกลขนาด สู้กันอยู่นั่นแหละไกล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 ปิกบ้านดีกว่า
ไม่ยอมเลยนะไอ้ขุนช้าง
เจ๊ก็เราก็น้องไม่น้อยก็นะ
ก็เองแย่งวันทองจากข้าไม่ใช่เหรอวะ
ก็อยากได้อ่ะทำไมวะ
ไอ้หน้าด้าน ไอ้ช้าง
ไอ้แก้ว
โอ้ยไอ้สองคนนี้มันใจสู้เว้ย
อ๋อแล้วต้องทำยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องมาหลบหลบซ่อนๆอย่างนี้ทางชีวิตก็ไม่ไหวปะ
แล้วไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็คือว่ามีผัวอยู่แล้วแล้วก็โดนลากไปแต่งงานใหม่ แล้วก็หนีผัวใหม่มาอยู่กับอีกคนนึงเพราะอีกคนนึงมีของกินให้กิน
อืมแค่นี้แน่เหรอ
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะก็โชคชะตามันพาฉันมาแบบนี้
แล้วเอาไงต่อเนี่ย
ฉันว่าจะจัดการทั้งไอ้ช้างแล้วก็พายแก้วเลย
เอางี้ได้ไหมวางยาแม่งให้จบๆไปเลยยังไงก็สู้แม่งไม่ได้อยู่แล้ว
เขาท่า
ไม่ได้ร้องเพลงชุดไหน ไม่ไหวไม่ไหว แบบเนี้ยขอหาอะไรกินก่อนแล้วเราค่อยมาตีกันอีกนะ
ก็ได้แต่ว่าที่นี่ไม่มีอะไรกินเลยหรือไงวะ
หิวกันเหรอทุกท่าน
วันทองนี่มาใครมาอีกแล้วเนี่ย
ใช่
ฉันมีข้อเสนอเอาอย่างนี้ฉันจะจัดแข่งกิน ใครที่กินแล้วชนะนะฉันจะ กลับไปเป็นของคนนั้นตลอดกาล
ฉันจะฆ่าแก หิว ไม่ไหวไม่มีแรงอ่ะ
ใจเย็นไอ้หนุ่ม
เอ๊ะเอ๋ แต่ว่าเมื่อกี้ใครหิวนะ แต่ฉันมีของกินเยอะเลยนะ มากินเปล่า
ต้องยอมแล้วว่าพายแก้ว หิวจริง
จริง ถ้าชนะได้วันทองกลับใช่ไหม
แน่นอนที่สุด โอเคตกลงตามนั้นนะ
ไปได้แล้ว
ไป
มานี่
เดี๋ยว เอาล่ะฉันได้เตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใครชนะในนางวันทองไปเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่ม
เริ่ม กินเลย
กินเลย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  กินเลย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 
ขุนช้างนะครับผมตอนนี้กินไปครึ่งทางแล้ว
เอาเลย
ขุนแผนแล้วผมก็ตามขุนช้างไปพอๆกันนะครับผม
ติดเลย
ติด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 แต่ขุนช้างจะหมดแล้วนะ กินเข้าไปเร็ว
กินเลยกิน เอ๊ะขุนช้างกินหมดแล้ว
เรื่องกินอ่ะเอ็งชนะข้าไม่ได้หรอกเว้ย มาวันทองมาเป็นของฉันนี่
ฉันไม่ยอมตกเป็นของพวกแกทั้งสองคนหรอกเพราะว่าฉันจัดการพวกแกโดยการที่ใส่ยาไทยหนักลงไป
หน่อยอีวันทอง
ฉันจะอยู่กับเจมส์ตาตี
อีวันทองหญิงซี่ใจตายเถอะ
สงสัยมันทำผิด
ไอ้แก้วเป็นเหมือนกันปะวะ
เริ่มมาแล้ววะ
ไม่ยอมหรอกฆ่ามัน
ข้าจะฆ่าพวกเองทั้งคู่
กินเลย
รอข้าด้วยไอ้ช้าง
โอป้าหล่อจังเลยอ่ะ อยากได้จังเลยอ่ะ
อีวันทองอาใจ